นี่หัวมัน หัวใหญ่ที่มันตายในน้ำน่ะ ตายในน้ำเขาเลยเอาขึ้นมา บนบก สายพันธุ์ต่างๆเนี่ยเขามีเยอะเลย ทำพิพิธภัณฑ์นะ ตื่นเนี่ยก็บอกว่ามีคนมานะครับท่านผู้ชมนี่อยู่พิพิธภัณฑ์ ที่จระเข้ นะครับที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ ที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นสถานที่แล้วก็เขามีการ ผูกแล้วก็ บูชา พญาด่างเกยชัย นะครับหรือไอ้เข้สมัยตำนานที่อยู่ที่เนี่ย ข้างบนเขาก็ขึ้นได้นะให้บูชา นะครับ แต่เราไม่ขึ้นหรอก นะนี่ก็คือสถานที่ต่างๆในพิจิตรที่น่าเที่ยวขนาดไหนท่านผู้ชมเนี่ยไอ้เข้ อันนี้เทพไม่จริง เทพปลอม นะครับ เขาทำไว้ให้ได้ชม เป็นหินที่มันทนแดดทนฝนนะครับมันเป็นพิพิธภัณฑ์ไอ้เข้ยักษ์ นะครับที่เขาทำไว้ อากาศร้อนมาก นะครับท่านผู้ชม อากาศร้อนได้ที่เลย วันนี้ ถ้าไม่ร้อนก็ฝนตกมีสองอย่างสามอย่างให้เลือก บ้านเราก็อย่างนี้แหละครับโหร้อนมาก ผิวเสียหมดเลย ฝนลบแดดหมดแล้ว เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งแห่งนะครับที่ มีเข้วิชาละวันอยู่บนหลังคานู่นน่ะ ร้อน นะครับท่านผู้ชม